งานเดิมๆทำทุกวันซ้ำไปซ้ำมา บางทีพลอยก็รู้สึกเบื่อจังเลยค่ะแม่ เหมือนชีวิตไม่มีอะไรใหม่ๆเลยอะหมดไฟจะตื่นไปทำงานแล้วอะ
แล้วถ้าแม่จะบอกว่างานที่น่าเบื่อของลูก สามารถเปลี่ยนเป็นการปฏิบัติธรรมที่สร้างบุญได้ทุกวัน ลูกจะเชื่อไหม
จริงเหรอคะแม่
ทำยังไงคะ ทุกครั้งที่ลูกกำลังทำงาน ลองเอาสติเข้าไปจับ ตอนที่พิมพ์งาน ก็รู้ว่ากำลังพิมพ์ ตอนที่รับโทรศัพท์ ก็ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ เปลี่ยนความรับผิดชอบ ให้เป็นการเจริญสติในทุกการกระทำ เปลี่ยนความเบื่อหน่ายให้เป็นการฝึกฝนจิตใจ พอเราเปลี่ยนมุมมองต่องาน งานที่น่าเบื่อก็จะกลายเป็นพื้นที่ฝึกตนชั้นดีเลยนะลูก ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่งาน แต่อยู่ที่ใจของเราที่ทำงานต่างหาก
อะไรนะคะแม่ เอาสติเข้าไปจับตอนที่พิมพ์งาน สติทำงานอยู่สอนอไหนคะแม่ ไม่เคยรู้เลย
เจ้าลูกคนนี้นี่ แม่พูดมาตั้งนาน ใช้ตาตุ่มฟังหรือไง
<laughs> หยอกค่ะแม่ดีกันนะ
หากไม่อยากพลาดคำสอนของแม่บทต่อไป อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ